โอ้โหมึงมึงอยากจั่วขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อโม โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ็กโซเดียกูเดาไม่ผิดจริงๆเอ็กโซเดียมาไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ็กโซเดีย โอ้ย โอเคครับอยู่กับช่อง AlphaF Style ครับวันนี้อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นโหมดนี่นะครับ Try Out Duel นะครับก็ เป็นการอิงจากการ์ด โอ ซี จี ครับปี สองพันสิบ นะครับ ก็เป็นการเอาการ์ดปีนั้นนะครับ มาเล่นกันนะครับ โดยผมก็จะใช้ deck ยืมนะครับก็เป็น deck ฮีโร่นะครับโดยมันมีสาม deck ครับเป็น deck Shining Hero อ่าก็จะเน้นฟิวชั่นครับก็จะมี Airman นะครับ Neos Deck นะสมัย Airman ยังโดน limit อยู่เลยนะครับ Extra Deck ก็จะมีพวก Mon Fusion Chimera Absolute Zero Shining นะครับก็พวกมอนธาตุ ก็มี Hornet ด้วย ก็ คิดถึงกันหน่อยการ์ดเก่าๆยุค สองพันสิบ อันนี้ก็จะเป็น deck Synchro เป็นธีม Dragunity นะครับกับ Stardust นะครับก็จะมีพวกมอน Dragunity มี Blackwing มาด้วย มี Monster Sin มาด้วย Stardust ล่าง Malefic มีเป็นตัว Assault Mode นะครับ ก็ไว้เล่นกับกับดักแปลงร่าง Stardust Extra Deck ก็จะมีพวกตามนี้แหละ Dragunity เอ่อ Stardust Scrap นะครับ deck เป็น Synchro เหมือนกันครับแต่จะเป็นเน้นที่จังนะ Monster Synchro Junk อ่าก็จะมีตามเนี้ยพวก Quick Draw Synchron Debit Dragon อะไรเงี้ยก็ Formula Synchron ก็ประมาณนี้ครับ แต่ deck ที่เราจะมาเล่นก็คือเป็น deck Shining Hero นะครับก็เดี๋ยวไปกดกัน Let's go bro ก็ปีนั้นผมก็เริ่มเล่นยูกิแล้วแหละก็ได้ดูการ์ตูนบ้าง ก็ซื้อการ์ดนะแต่ก็ยังไม่ได้รู้จักการ์ดแท้นะ ก็ยังเล่นการ์ดโรงเรียนนะ meta โรงเรียนซื้อแปลไทยนี่แหละ แต่ปัจจุบันผมก็เล่นเล่นการ์ดแท้นะเก็บบ้างแล้ว เอ้าหาห้องไม่เจอเฉย ก็เปลี่ยนบรรยากาศดีครับ สำหรับใครที่เบื่อ meta สมัยนี้นะยิ่งไฟคิงกำลังมา ก็มาเล่นโหมดนี้ ชิวๆกันได้โอเคได้เริ่มหลัง มา เด็กฮีโร่จะไหวไหม ป๊อปโอเคมีแอร์แมนด้วยนะครับ มีอะไรเนี่ย Gemini Spark อ่ามีนี่ด้วย Trap Hole ก็มี Dimension Dimensional Python ต้นโอเค ต้องดูฝั่งตรงข้ามเป็นเด็กอะไร อ่า น่าจะเป็น Dragunity พวก Assault Mode Buster Mode Come on bro อ่า เป็น Dragunity ไอตัวนี้เมื่อมัน normal summon มามันเรียกเพื่อนด้วยเนี่ย เก่งชิบหาย ก็มอนลิงก์ช่องลิงก์มันก็จะไม่มีด้วยนะครับ มันก็ให้เล่นแต่ช่องธรรมดา โอเคเบอร์พลังโจมตีใหญ่มาก สองพันหนึ่ง Come on Come on bro คิดนาน คิดนาน เฮ้ย เชี่ยมันเรียกตัวใหญ่มา อ๋ออันนี้มันสามารถสเปรย์มาแล้วก็เอาเพื่อนมันมาแปะ ผมใส่ อ่า อย่าลำนานดิเพื่อน กูเบื่อ เบื่อเด็กลำแล้ว เครียดรอ โอเค จบ turn โอเรโนทาง draw เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย Snowman มอนธาตุน้ำ ขอดูอ่านเทคมันแป๊บ If the card send with Y P among two monster target มันก็ f destroy โอเค อืม หมอบไปก่อนก็ได้ครับ ไอ้ Snowman เมื่อมัน flip มาเดี๋ยวมันได้ทำลาย flip ไป ก็หมอบแม่งให้หมดนี่แหละ เน้นคัดนะ เน้นคัด ไม่เน้นลำ จบ turn มา เล่นแค่นี้แหละ ก็เกมมันจะช้ากว่าเกมสมัยนี้เยอะนะ ยุค สองพันสิบ การ์ดมันยังไม่เน้น combo ขนาดนั้น เฮ้ย มันเอาแล้ว มันเรียกเพื่อนอีกแล้ว เรามีอะไรขัดมังมอเนี่ย นี่เราเปิดแม่งเลย แทบโฮทำลาย monster ที่มีพลังโจมตีพันห้าหรือมากกว่า แล้วก็ banish ไปเลย โอ้มันดึงเพื่อนใหม่วะ เฮ้ยมันตีป่ะ ตีมาดิ ปึ้งอะ snowman ครับ skill สามารถทำลายได้ เอ้ายอมเลยเหรอ โอ้ไม่เล่นกันหน่อยเหรอเพื่อน ยังไม่ได้ฟิวชงฟิวชั่นกันเลย เออ ไปไปไปลุยกันต่อชนะสามตาได้สองด้วยเวย กดไปอีกตาไป เล่นฮีโร่เนี่ยครับผมก็สาวกฮีโร่นะ มา โอเค เจอกระต่าย โอ้ทอยเหรียญ ถ้าเล่นโหมดปกติก็อยากเริ่มก่อนนะ แต่ผมอยากเริ่มหลังอะอยากตี ถ้าเป็นเกมสมัยนี้นี่ใครๆก็อยากเริ่มก่อนเนาะ แต่ผมอยากเริ่มหลังอะอยากตี มีเฮ้ยโฮเนสว่ะ มีไซเบอร์เอ็นโอเค มีนี่ Book of Moon Book of Money เฮ้ยมันจั่วมันจั่ว มีมงมีหมอบการ์ด เฮ้ยหมอบสองจบ turn เหรอ น่าเป็นกับดักแรงๆสักใบ เฮ้ยเราได้ Skyscraper ครับ อ่า เขาน่า น่าจะ มีคัดแน่ๆแหละ เรา normal summon ไป แล้วก็ battle ไปเลย อัตตึก เฮ้ย โดยในช่วง turn ฝั่งตรงข้าม อ๋อจั่วแล้วก็ damage เป็นศูนย์โอ้โหดีเอ้ย โอเคเป็น phase สอง Book of Moon หมอบไป เรามี Skyscraper มันเล่นได้แค่มอนฮีโร่นะ อืมฝั่งนู้นไม่มี Extra Deck ด้วยเออ แสดงเขาจะเน้นคอนเป็น deck control เลยหรือเปล่า แบบกับดักเยอะๆอุ้ย ผมว่าน่าจะจริงแล้วล่ะ เฮ้ย ได้ Emergency ป่ะ Emergency Call ไป Search Search อะไรดี Search ในออสเด็กแล้วกันมาตี ก็เป็นมอนฮีโร่เลเวลสี่ที่พลังโจมตีเยอะเลยนะไอในออสเด็กเนี่ย พลังพันเก้าเลย โอเค ตีไป มีอะไรเปิดมาได้ Come on bro คือมอน อ่าไอ้ที่ใบเดิมเลยโหแม่งฟาร์มมือนี่หว่า ฟาร์มมือครับทุกคน ตีไปอีกดิ โอเคยังเข้า จบ turn เออจบ turn คือมอนเบอร์ คือมอนเบอร์เบอร์ มันน่า deck มันน่าจะเป็นสไตล์คัดนะครับ เน้น เน้น control เออ เอ้ยมันลงมอนแล้วว่ะไซเบอร์ อ๋อ ไซเบอร์เอ็น ไซเบอร์วัลลี่ ดรอ เธอนักรบอีกแล้วครับ โอเค เกิดนักรบมาครับ search ใบนี้ search แอร์โตมังมาแอร์แมน แหมสมัยก่อนนี้เก่งนะโดน limit ปัจจุบันก็ยังเก่งนะ แอร์แมน normal summon แอร์แมนครับ กด skill นะครับ เราทำลายการ์ดเวทกับดักตาม monster hero ใบอื่นบนสนาม เขาต้องบังคับพอเปิดสักใบ yes sir เอา if your L P is อ่า every สองพัน point difference between your L P and your opponent what the heck อะไรวะเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเป็นตั้งรับทั้งหมด อืม ทำลาย เออ ทำลายไปไหนก็มานั้น อ่าฮะ ผมยังงง skill อันนี้มันคืออะไร งง งง มันทำเหี้ยอะไรวะ ช่างแม่ง จับตั้ง ตีแม่งนั่นแหละครับ ตีไป อ๋อ มันจบ มันจบ end phase เลยเหรอ แม่งไม่ได้อ่านเอฟเฟกต์ เจ็ดเคแม่งโหดจังวะใบนี้ จบ turn ปะโหมือมันเต็มเลยครับทุกคน มันต้องมีอะไรแปลกๆ แต่มันอุตส่าห์เพิ่ม life point ให้เราอะ เฮ้ย มันให้เราเพิ่ม life point อีกแล้ว แปลกๆแล้ว มันจะทำอะไรวะ เฮ้ยทอยหัวจั่ววะ โอ้แม่งได้จั่วไอ้สัตว์เอ้ย จั่วยับยับเลยเล่นเอ็กโซเดียปะเนี่ย โอ้โหแม่งแม่งหมอบหมอบเอาหมอบเอา แม่งหมอบห้า หมอบห้าเลยเหรอ โอ้โห จับตังตีไป อ่าฮะไอ้นี่มันสามารถจบ Battle Phase ได้ อืม เฮียเอ็กโซเดียปะเนี่ย เดี๋ยวผมตีไปมันก็จบ End Phase อยู่ดีอะ เดี๋ยวรอรอ flip Snowman แล้วทำลายไอ้ไซเบอร์เขา เพื่อนไป แม่งหมอบเต็มเลย ผมว่าเอ็กโซเดียละ ถ้ามันจะเน้นจั่วขนาดเนี้ยนะ จะบอกนะมึงเล่นเอ็กโซเดีย มันไม่ใส่ extra deck ด้วยไงนี่ไงโอ้โหแม่งจั่ว อ๋อจั่วจั่วเข้าไปจั่วเข้าไปเลย เอ็กโซเดียนี่เลยวะ อืมไม่งั้นคงมันคงไม่อยากจั่วเรื่อยๆ deck มันเป็น deck control แล้วก็ยื้อแล้วก็จั่วจั่ว อู้แม่งจั่วอีกแล้วโอ้โห เอ็กโซเดียอย่างนั้นเหรอ แต่ก็ยังอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะเราไม่เห็น แต่ผมเดาว่าใช่ Draw เรามี Miracle Fusion แล้วโอเค flip Snowman มาก่อน Snowman เมื่อ flip จิ้มไอ้เหี้ยนี่ ทำลายไป ทำลายไปเลย โอ้ อ่าฮะตีแม่งเนี่ยแหละ เฮ้ยเหี้ยแม่งเปิด Mirror Force ฮาเลยนะ โอ้โห ไม่ใช่ Mirror Force แต่ตีไม่ได้โอเค เราไม่มีไซโคงไซโคนอะไรได้เลย มันจั่วอีกแล้วว่า อยากเห็นมือมันเลยว่ะ จั่วสามด้วยเฮียนี่มันจั่วตามการ์ดกับดัก ไอ้หน้าเดียวกัน เฮ้ย อะไรวะดูไม่ทัน เมื่อกี้มันเก็บอะไรอะ เด็กมันสิบสามใบแล้ว โอ้โห ผมมีสิทธิ์ โอ้ Mirror Force มีก็ไม่ได้ช่วยจริงๆนะ อืม ตีไปฮะ อะไรวะเนี่ย Battle Fader โอ้ มันจะจบ Battle Phase อย่างเดียวเลยอะอ๋อ มันยังไม่จบเหรอ อ๋อ ตีได้เหรอ อ๋อ มันตีไม่ได้ มันจบ Battle Phase แล้ว เออ มึนมึนลืมดู มีเฟสสองละคุยเฮ้ยมันจวดละ ทุกคนผมโดน เอ็กโซเดีย แน่นอนเลย อืม มีสิทธิ์แตกสูง แล้วเด็กยืมมันไม่มีไซโคนทำลายแผงหลังอะไรนะ แม่งมีแต่กับดัก ดูทรงน่าจะแตก ได้จั่ว ขอจั่วหน่อยนี้มีที่อะไรดีๆให้กูบ้าง กดพอดไป โอ้โห มีแต่อะไรก็ไม่รู้ normal summon ไปครับ ตีตีแม่งไป แต่แม่งก็คงยื้ออะ ตีแม่งนั่นแหละ Let's go bro ไปวงมันดออีกละ มึงจั่วจะหมดเด็กแล้วไอ้ห่า เอ้ย สิบใบละ อืมแม่งก็ยื้อกับกูนี่แหละ ผมโคตรเกลียดเด็กแนวนี้เลย แบบหมอบหมอบหมอบเนี่ย เห็นแล้วน่ารำคาญ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเด็กยืมแม่งไม่มีไซโคนอะไรทำลายแผงหลังเลยอะ อะไรอะมันทำมันทำอะไรกันแล้วอะอ๋อมันอยากจั่วโอ้โหมึงมึงอยากจั่วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โม ไอ้เหี้ยเอ็กโซเดียกูเดาไม่ผิดจริงๆเอ็กโซเดียมาไอ้เหี้ยมาไงวะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ็กโซเดีย โอ้ย shit bro เออแม่งเหี้ย ชอบในความพยายามแม่งว่ะ แม่มาเล่น deck ยืมกับโดนเอ็กโซเดีย What the fuck โอ้ดู deck แม่งดิดู deck แม่งดิ นี่ครับตัวนี้เอ็กโซเดียเฮียแขนขาหัว คือสไตล์มันเนี่ยเน้นจั่วไงแล้วก็เอามอนมาวางจบ battle phase ยื้อ แล้วคุณดู deck ยืมนะ ดู deck ยืมแม่งไม่มีไซคงไซโคนอะไรให้กูเลย ไอ้เฮียมีแต่กับดักอะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ดีกว่านะสำหรับ โหมด เนี่ยครับ Trial Duel ครับ ก็มาเล่นกันได้ ก็ชิวๆสบายเลยครับ ใครที่เบื่อ rank ไอเกมเฮียนี่แล้วที่ต้องเจอแต่ deck ลำก็ มาเล่นโหมดเฮียนี่ก็อาจจะเจอ Exodia <laughs> ก็ประมาณนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ผมมาอ่านทุกคอมเมนต์นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม ไปแล้วจ้า